ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับก็มีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เช่นเคยนะครับคดีเนี่ยครับเหตุนะครับอุบัติเหตุครั้งนี้ครับก็สร้างมาซึ่งความสูญเสียเลยนะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้ครับเป็นรถยนต์โดยสารนะครับเขาเนี่ยขับรถยนต์โดยสารเนี่ยในทางการที่จ้างนะครับได้ไปเฉี่ยวชนนะครับกับรถยนต์คู่กรณีนะครับซึ่งรถยนต์คู่กรณีในคดีนี้นะครับเสียชีวิตเลยคดีนี้นะครับจากการสืบพยานกันเนี่ยนะครับรถยนต์ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับมีส่วนประมาทด้วยกันทั้งสองฝ่ายเลยทีนี้ครับในคดีนี้นะครับรถยนต์คันที่เล็กกว่าเนี่ยนะครับมีผู้โดยสารนะครับซึ่งนั่งมาในรถด้วยนะครับคดีนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ของคนตายเนี่ยนะครับซึ่งเขาเสียชีวิตในคดีนี้นะครับเขาก็มายื่นฟ้องเอาผิดเนี่ยกับรถยนต์โดยสารด้วยนะครับในรถยนต์คันที่ถูกชนที่ว่ามีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับมีผู้เสียหายอ่ะอีกท่านหนึ่งนะครับเขาเนี่ยเป็นผู้โดยสารในรถคันนี้ด้วยนะครับเขาก็มายื่นฟ้องด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผู้โดยสารเนี่ยนะครับซึ่งคันที่ถูกชนเนี่ยนะครับแล้วมีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับเขาก็มาฟ้องเรียกร้องเนี่ยนะครับศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยจะตัดสินในคดีในลักษณะแบบนี้จะตัดสินออกมาว่าอย่างไรนะครับคดีเนี่ยครับก็ศาลฎีกานะครับท่านตัดสินเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปดเลยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูนะครับข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อเนี่ยอยากนำเรียนนะครับให้มาดูหลักกฎหมายก่อนประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาจะวางหลักเอาไว้ที่มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ ความรับผิดเพื่อละเมิดเนี่ยนะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นคดีนี้ครับศาลนะครับท่านหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา สี่ ร้อยสามสิบแปด ขึ้นมาปรับด้วยนะครับค่าสินไหมทดแทนเพื่อละเมิดนะครับมาตรา สี่ร้อยสามสิบแปด เนี่ยเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับวรรคแรกเลยนะครับค่าสินไหมทดแทนเนี่ยจะพึงใช้โดยสถานใดเพียงใดนั้นให้ศาลวินิจฉัยตามควรแก่พฤติการและความร้ายแรงแห่งละเมิดวรรคสองนะครับอันหนึ่งค่าสินไหมทดแทนนั้นได้แก่การคืนทรัพย์สินอันผู้เสียหายเนี่ยต้องเสียไปเพราะละเมิดนะครับหรือใช้ราคาทรัพย์สินนั้นรวมทั้งค่าเสียหายอันจะพึงบังคับให้ใช้เพื่อความเสียหายอย่างใดๆอันได้ก่อขึ้นนั้นด้วยคดีเนี้ยครับถ้าต่างฝ่ายต่างมีส่วนในการกระทำประมาทเนี่ยนะครับก็ศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสี่สิบสอง เข้ามาปรับเลยนะครับมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสอง วางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับถ้าความเสียหายได้เกิดขึ้นเพราะความผิดอย่างหนึ่งอย่างใดของผู้ต้องเสียหายประกอบด้วยไซท่านให้นำบทบัญญัติแห่งมาตรา สองร้อยยี่สิบสาม มาใช้บังคับด้วยโดยอนุโลมคดีนี้ครับนอกจากจะมีมาตรา สี่ร้อยสี่สิบสอง แล้วนะครับมีมาตรา สองร้อยยี่สิบสาม ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เข้ามาปรับด้วยนะครับวรรคแรกวางหลักเอาไว้อย่างนี้นะครับถ้าฝ่ายผู้เสียหายได้มีส่วนทำความผิดอย่างใดอย่างหนึ่งก่อให้เกิดความเสียหายด้วยไซท่านว่านี่อันจะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ฝ่ายผู้เสียหายมากน้อยเพียงใดนั้นต้องอาศัยพฤติการเป็นประมาณนะครับข้อสำคัญก็คือว่าความเสียหายนั้นเนี่ยได้เกิดขึ้นเพราะฝ่ายไหนเนี่ยเป็นผู้ก่อยิ่งหย่อนกว่ากันเพียงใดคดีเนี่ยครับนอกจากจะมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับศาลท่านหยิบยกประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองร้อยสี่สิบเก้า นะครับขึ้นมาปรับใช้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูนะครับคดีนี้เป็นอย่างนี้นะครับผู้เสียหายเนี่ยได้รับความเสียหายเนี่ยโดยมิได้มีส่วนก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นด้วยจำเลยนะครับจึงต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้แก่ผู้เสียหายเต็มจำนวนนะครับคดีนี้ครับรถของโจทก์ที่หนึ่งเนี่ยชนกับรถของจำเลยที่สองแม้นสอนะครับคนขับรถของโจทก์ที่หนึ่งเนี่ยจะขับรถด้วยความประมาทเลินเล่อด้วยแต่โจทก์ที่สี่นะครับเป็นเพียงผู้นั่งโดยสารมากับรถของโจทก์ที่หนึ่งคันเกิดเหตุมิได้มีส่วนก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นด้วยจำเลยทั้งสามนะครับจึงต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้แก่โจทก์ที่สี่เนี่ยเต็มจำนวนนะครับโดยไม่อาจแบ่งแยกความรับผิดให้แก่โจทก์ที่สี่ได้และปัญหาข้อนี้นะครับเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนแม้โจทก์ที่สี่เนี่ยจะไม่ได้ยกขึ้นอ้างนะครับศาลฎีกาเนี่ยก็มีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยเพื่อความเป็นธรรมแก่โจทก์ที่สี่ได้คดีนี้ครับข้อเท็จจริงเนี่ยรับฟังได้ว่ารถยนต์รถของโจทก์ที่หนึ่งนะครับชนกับรถของจำเลยที่สองเพราะสอนะครับซึ่งเป็นคนขับรถของโจทก์ที่หนึ่งและจำเลยที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นคนขับรถของจำเลยที่สองเนี่ยขับรถ โดยประมาทเลินเล่อด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับแต่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นฝ่ายประมาทเลินเล่อมากกว่ากรณีเช่นนี้นะครับจำเลยที่สองเนี่ยซึ่งเป็นฝ่ายผิดมากกว่าเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์นะครับจะฟ้องให้โจทก์ที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นฝ่ายผิดน้อยกว่าเนี่ยให้รับผิดในความเสียหายของจำเลยที่สองได้นะครับปัญหาดังกล่าวนี้นะครับเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนศาลฎีกานะครับมีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้เดี๋ยวเรามาดูนะครับคดีเนี่ยครับทั้งสี่สำนวนเนี่ยศาลชั้นต้นเนี่ยสั่งรวมการพิจารณาโดยให้เรียกนายสกลเนี่ยนะครับเป็นโจทก์ที่หนึ่งนางเพชรเนี่ยนะครับเป็นโจทก์ที่สองนายเป็นเนี่ยนะครับเป็นโจทก์ที่สามนางไพเสงเนี่ยหรือบุญสินเนี่ยนะครับเป็นโจทก์ที่สี่นายสุนทรเนี่ยนะครับเป็นจำเลยที่หนึ่งนายปัญญาเนี่ยนะครับเป็นจำเลยที่สองบริษัทขนส่งจำกัดเนี่ยเป็นจำเลยที่สามคดีเนี่ยครับโจทก์ทั้งสี่เนี่ยฟ้องจำเลยทั้งสามว่าจำเลยที่หนึ่งนะครับเป็นลูกจ้างหรือตัวแทนของจำเลยที่สองที่สามได้ขับรถยนต์โดยสารในทางการที่จ้างหรือมอบหมายจากจำเลยที่สองที่สามเนี่ยนะครับโดยประมาทชนกับรถยนต์ของโจทก์ที่หนึ่งนะครับโดยมีนายสุรพลนะครับบุตรของโจทก์ที่สองที่สามเป็นคนขับและโจทก์ที่สี่นะครับนั่งโดยสารมาในรถยนต์คันที่นายสุรพลนะขับเป็นเหตุให้นายสุรพลนะครับถึงแก่ความตายโจทก์ทั้งสี่เนี่ยนะครับได้รับความเสียหายขอให้ศาลนะครับพิพากษาให้จำเลยทั้งสามเนี่ยร่วมกันใช้ค่าเสียหายแก่โจทก์ที่หนึ่งนะครับจำนวน สองแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทโจทก์ที่สองที่สามเนี่ยนะครับจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทโจทก์ที่สี่นะครับซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะครับนั่งมาในรถเนี่ยนะครับจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยจำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นคนขับเนี่ยเป็นลูกจ้างเนี่ยนะครับขาดนัดยื่นคำให้การขาดนัดพิจารณาก็คือไม่มาต่อสู้คดีเลยนะครับจำเลยที่สองนะครับซึ่งเป็นนายจ้างเนี่ยนะครับเจ้าของรถยนต์โดยสารเนี่ยเขาเนี่ยมายื่นคำให้การต่อสู้คดีอย่างนี้นะครับว่าเหตุเนี่ยเกิดเพราะความประมาทของนายสุรพลเนี่ยนะครับผู้ตายฝ่ายเดียวเป็นเหตุสุดวิสัยของจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองเนี่ยจึงไม่ต้องรับผิดชอบโจทก์ที่สองที่สามเนี่ยนะครับไม่ใช่ทายาทของนายสุรพลจึงไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดูตามกฎหมายนะครับโจทก์เนี่ยเรียกค่าเสียหายเนี่ยมาสูงเกินไปนะครับขอให้ยกฟ้องโจทก์ทั้งสี่ส่วนจำเลยที่สามนะครับซึ่งเป็นบริษัทขนส่งเนี่ยเขามาต่อสู้ยื่นคำให้การอย่างนี้เลยนะครับจำเลยที่สามเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าของหรือผู้ครอบครองรถร่วมกับจำเลยที่สองนะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้เป็นลูกจ้างกระทำในทางการที่จ้างหรือมีนิติสัมพันธ์กับจำเลยที่สามจำเลยที่สามนะครับไม่ต้องรับผิดชอบในการกระทำของจำเลยที่หนึ่งที่สองเหตุเกิดโดยไม่ใช่ความผิดของจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองนะครับฟ้องโจทก์ที่หนึ่งเนี่ยเป็นสำนวนที่สี่ว่านายสุรพลเนี่ยนะครับลูกจ้างของโจทก์ที่หนึ่งเนี่ยขับรถยนต์โดยประมาทชนรถของจำเลยที่สองนะครับได้รับความเสียหายขอให้ศาลพิพากษาให้โจทก์ที่หนึ่งเนี่ยใช้เงิน หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์นะครับพร้อมด้วยดอกเบี้ยเนี่ยให้แก่จำเลยที่สองคดีเนี่ยครับโจทก์ที่หนึ่งเนี่ยให้การต่อสู้คดีว่าเหตุเนี่ยเกิดจากความประมาทเนี่ยของจำเลยที่หนึ่งลูกจ้างของจำเลยที่สองโจทก์ที่หนึ่งนะครับไม่ต้องรับผิดฟ้องของโจทก์ที่สองเคลือบคลุมขอให้ยกฟ้องศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับท่านเนี่ยพิพากษาเนี่ยให้ยกฟ้องโจทก์ที่หนึ่งนะครับสำนวนที่หนึ่งถึงสำนวนที่สามให้จำเลยในสำนวนที่สี่เนี่ยนะครับวงเล็บโจทก์ที่หนึ่งเนี่ยใช้ค่าเสียหายเนี่ยนะครับ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยให้แก่โจทก์ในสำนวนที่สี่นะครับวงเล็บจำเลยที่สองเนี่ยนะครับคดีเนี่ยครับพอศาลชั้นต้นเนี่ยตัดสินออกมาในลักษณะอย่างนี้นะครับโจทก์ทั้งสี่และจำเลยที่สองเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับคดีเนี่ยครับศาลอุทธรณ์นะครับพิพากษาแก้ให้จำเลยที่หนึ่งนะครับที่สองที่สามในสำนวนที่หนึ่งถึงสำนวนที่สามเนี่ยร่วมกันนะครับชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้แก่โจทก์ในสำนวนที่หนึ่งนะครับเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าสิบสามบาทสามสิบสี่สตางค์นะครับชดใช้ให้โจทก์ที่หนึ่งในสำนวนที่สองนะครับเป็นเงิน สี่หมื่นหกพัน บาทชดใช้ให้โจทก์ในสำนวนที่สามเนี่ยนะครับเป็นเงิน สองหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบสาม บาทสามสิบสี่สตางค์นะครับพร้อมทั้งดอกเบี้ยให้ยกฟ้องโจทก์ที่สองนะครับในสำนวนที่สองนะครับให้จำเลยนะครับในสำนวนที่สี่เนี่ยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้โจทก์ในสำนวนที่สี่นะครับเป็นเงินจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบสาม บาทสามสิบสาม สตางค์พร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับโอ้ตัดสินมานะครับสองศาลเนี่ยนะครับโจทก์เนี่ยนะครับที่หนึ่งโจทก์ที่สองโจทก์ที่สี่นะครับและจำเลยที่สองเนี่ยนะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับคดีนี้ครับเขาเนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับศาลฎีกาเนี่ยฟังข้อเท็จจริงว่าทั้งจำเลยที่หนึ่งและนายสุรพลนะครับขับรถยนต์เนี่ยโดยประมาทเลินเล่อด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะครับแต่จำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคนขับรถยนต์โดยสารเนี่ยนะครับเป็นฝ่ายประมาทมากกว่าแล้ววินิจฉัยข้อกฎหมายว่าที่ศาลอุทธรณ์นะครับให้ลดค่าสินไหมทดแทนเนี่ยที่จำเลยทั้งสามเนี่ยจะต้องใช้ให้แก่โจทก์ที่สี่นะครับจำนวน สามหมื่นแปดพัน บาทลงหนึ่งในสามนะครับคงเหลือ สองหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบสาม บาทสามสิบสี่ สตางค์นั้นไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับศาลฎีกาเนี่ยเห็นว่าเป็นการไม่ถูกต้องเพราะโจทก์ที่สี่นะครับหาได้มีส่วนในการประมาทเลินเล่อของนายสุรพลหรือต้องร่วมรับผิดกับนายสุรพลไม่กรณีนะครับเป็นเรื่องที่โจทก์ที่สี่เนี่ยนะครับได้รับความเสียหายโดยมิได้มีส่วนก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นด้วยนะครับศาลอุทธรณ์นะครับจึงไม่อาจแบ่งความรับผิดเนี่ยให้แก่โจทก์ที่สี่ดังเช่นกรณีโจทก์ที่หนึ่งและโจทก์ที่สองนะครับจำเลยทั้งสามเนี่ยต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้แก่โจทก์ที่สี่เนี่ยเต็มจำนวนนะครับศามหมื่นแปดพัน บาทปัญหาข้อนี้ครับเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนแม้โจทก์ที่สี่นะครับจะไม่ได้ยกขึ้นอ้างนะครับศาลฎีกาเนี่ยก็เห็นสมควรยกขึ้นวินิจฉัยเพื่อความเป็นธรรมแก่โจทก์ที่สี่นะครับมีปัญหาจะต้องวินิจฉัยในประเด็นต่อไปว่าโจทก์ที่หนึ่งนะครับจะต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้แก่จำเลยที่สองเพียงใดหรือไม่ในปัญหาเนี่ยนะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยวินิจฉัยว่าจำเลยที่สองนะครับเสียหายเนี่ยเป็นเงิน สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทโจทก์ที่หนึ่งนะครับต้องรับผิดหนึ่งในสามเป็นเงิน เก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบสาม บาทสามสิบสาม สตางค์นะครับโจทก์ที่หนึ่งและจำเลยที่สองต่างฎีกานะครับศาลฎีกาเนี่ยพิเคราะห์แล้วเห็นว่าเมื่อข้อเท็จจริงนะครับฟังได้ว่ารถยนต์ของโจทก์ที่หนึ่งเนี่ยชนกับรถของจำเลยที่สองเพราะนายสุรพลนะครับซึ่งเป็นคนขับรถของโจทก์ที่หนึ่งและจำเลยที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นคนขับรถของจำเลยที่สองเนี่ยขับรถโดยประมาทเลินเล่อด้วยกันทั้งสองฝ่ายแต่จำเลยที่หนึ่งนะครับเป็นฝ่ายประมาทเลินเล่อมากกว่าเมื่อเป็นเช่นนี้นะครับจำเลยที่สองนะครับซึ่งเป็นฝ่ายผิดมากกว่าเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะฟ้องให้โจทก์ที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นฝ่ายผิดน้อยกว่าเนี่ยรับผิดในความเสียหายที่จำเลยที่สองได้นะครับที่ศาลอุทธรณ์เนี่ยพิพากษาให้โจทก์ที่หนึ่งเนี่ยใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยแก่จำเลยที่สองนั้นไม่ต้องด้วยความเห็นของศาลฎีกานะครับปัญหาเนี่ยก็เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนนะครับซึ่งศาลฎีกาเนี่ยเห็นสมควรยกขึ้นวินิจฉัยเช่นกันนะครับพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยทั้งสามนะครับร่วมกันชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้แก่โจทก์ที่สี่เนี่ยเป็นเงิน สามหมื่นแปดพัน บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับให้ยกฟ้องโจทก์ในสำนวนที่สี่นะครับสำนวนที่จำเลยที่สองฟ้องโจทก์ที่หนึ่งนะครับนอกจากที่แก้เนี่ยให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะครับคดีนี้ครับในส่วนประเด็นหลังเลยนะครับก็ในเมื่อรถยนต์โดยสารนะครับเป็นฝ่ายประมาทมากกว่าจะมาเรียกร้องเนี่ยให้ฝ่ายที่ประมาทน้อยกว่าเนี่ยชดใช้เนี่ยนะครับศาลฎีกาท่านอธิบายเลยว่าเรียกร้องไม่ได้นะครับคดีนี้ครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่สี่สี่หก ถึง สี่สี่สี่เก้า ทับ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับวันนี้ครับก็ทนายอ้อนะครับได้นำหลักกฎหมายดีๆนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไร นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานของเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับเราจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีสำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับแล้วท่านรู้ตัวว่าท่านเนี่ยเป็นฝ่ายประมาทเนี่ยทีมงานทนายอ้ออยากนำเรียนเลยนะครับท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บนะครับอยากนำเรียนนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับท่านอย่าให้พรบหรือประกันภาคบังคับเนี่ยขาดนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีพรบภาคบังคับเนี่ยหรืออ่าประกันภาคบังคับเนี่ยก็นอกจากจะผิดกฎหมายแล้วเนี่ยเวลาเกิดอุบัติเหตุนะครับท่านจะไม่มีประกันเนี่ยมารองรับคนเจ็บเลยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มีรถนะครับนอกจากจะต้องมีพรบภาคบังคับแล้วเนี่ยท่านควรที่จะต้องมีประกันภาคสมัครใจนะครับติดรถไว้เลยนะครับก็เวลาเราเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับท่านเนี่ยเลือกซื้อนะครับความคุ้มครองชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับขั้นต่ำเนี่ยเลือกสักหนึ่งล้านบาทต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยสักสิบล้านบาทแล้วก็ในส่วนของทรัพย์สินนะครับก็เลือกซื้อความคุ้มครองเนี่ยสักห้าล้านบาทนะครับก็เวลาเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยประกันเนี่ยเขาก็จะเข้ามาช่วยเหลือวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำเรื่องราวดีๆนะครับนำสาระดีๆมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบรายการนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ